สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจสุนทรนครสวรรค์ซื้อขายรถยนต์รถบรรทุกมือสอง และทาง YouTube รถบรรทุกมือสองสุนทรนครสวรรค์ครับ วันนี้จะพาชมรถเข้าใหม่ครับ เป็นรถบรรทุก 6 ล้อกลาง ISUZU NPR 115 แรงม้า รถห้างแท้จดทะเบียนปี 2535 ครับ รถเดิมๆครับ ภายในอุปกรณ์ครบสมบูรณ์ครับ หัวบางเดิม พวงมาลัย power ครับ ภายในสวยครบสมบูรณ์ ระบบแอร์มีครับ เครื่องเป็นเครื่อง 4BD1 115 แรงม้า เครื่องเดิมครับ คัสซีสวยเดิมตลอดเส้น กระบะบรรทุกช่วงยาว 4 เมตร 30 เปิดได้ 3 ด้านครับ ช่วงล่างใหญ่ F หน้า F หลังครับ รถเอกสารเล่มทะเบียนพร้อม ภาษีเต็ม หากเพื่อนๆกำลังมองหารถ 6 ล้อกลางไว้ใช้งานราคาเบาๆ คันนี้ขายในราคาเพียง 215,000 บาท 215,000 บาท หากเพื่อนๆสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 084-821-1158 หรือนัดหมายดูรถได้ที่อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ครับ